but it's too late now i remember you and me and how careless we were yeah. all day and all night we'd stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up we were okay we were all right Till the sunrise, we were in love, couldn't stop us like a good drug. Yeah, never run. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar. You'd show me your world Let down our guards. Think with our hearts. Stare at the stars. We were never apart. Drinking too young. Wait เรียบร้อยเต็มปากครับตัวนี้กัดสวยมากชนยาง USA กัดเป็นติดอุงสาเ,เปิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมาเลยชิดไ่ด้วยแมปาปลาอี นี่นะครับไม่มีสวิงลำบากแบบนี่เรียบร้อยคีบเสร็จนะแนะนําเลยนะนรัๆนะครับคีบปลาเสร็จแล้วก็เรามาจับสายตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่จับสายนะเวลามันดิ้นมันจะหลุดได้นะครับต่อให้คีบปิเปร์แล้วมันก็อาจจะหลุดได้นะจับตรงนี้มันอาจจะหลุดได้อีกนะครับจับสายก่อนนะฮะให้มันดิ้นแป๊บหนึ่งพอพอมันเริ่มเริ่มนิ่งนะฮะเราก็จับตรงนี้นะครับนี่ับใช้สวยเลยตัวนี้น่าจะมีแปดคีบได้นะครับ ช่อนอยาง U.S.A. นะครับกัดเป็นติดนี่ฮะเต็มปากไหมช่อนอยาง USA กัดเป็นติดองศาเป็ดเปิดร้อเร์เซ็นตสีตัวนี้สีน้ำมึนนะฮะนี่โดนน้ำขายเป็นสีฟ้าไปแล้วโอเคครับผมถ่ายรูปหน่อย ชอนนะฮะช้อนใส่ไม่ใหญ่มากโอ้โหติดติดมินนะดม,มากจะหลุดไหมเนี่ยทะลุแล้วเรียบร้อยฮะเนี่ยจะหลุดบแบบนี้แหละนี่ฮะจุกเก็จ้จำใสยย่ยัว่วๆสีม่วงๆก็โดนนะฮะชอน ได้ฟูไอ้ตบได้ไปลาอยู่ได้ล่ะดูนะส่งสายสายฟูนะเมื่อกี้แล้วไม่รู้ยังอยู่ไหมนะปลาเรียบ้อยยังอยู่เว้ยอุ้ยสนุกมากตัวนี้เมื่อกี้นะครับผมอ่าเมื่อกี้ผมได้ปลาตัวหนึ่งนะแล้วผมตีผมแล้วมือกล้องก็กําลังดูคลิปอยู่แล้วผมตีไปไม้นึง ตีไปเล่นๆดูมันไล่มากัดเฉยเลยแล้วผมก็กดวีดาปูแล้วมันก็กระช้าไปแล้วก็สายฟูนะครับเหมือนเหมือนเด็กัดตกปลาเลยเมื่อกี้ก็สายฟูบุบแล้วผมก็วัดมาตั้งสายฟูนั่นแหละแล้วมาเกะสายอยู่นะครับตอนเกะสายก็มือกล้องถ่ายทันพอดีดูครับช่อนยางเวทีนะกัดเต็มปากเลยเมื่อกี้โอ้โหฉากเมื่อกี้สวยมากนะวัดลอยมาเลยนะครับเลือดเลือดไหลเลยฮนะโอ้โหเข้าไปลึกมากนะไม่น่าส่งเลยเมื่อกี้ ช่อยยางยูงยดดีกัดเป็นติดปองศาเปิ100ดเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์จักัดตีผือเชือญยางนะครับวันนี้ปลาไม่ค่อยใหญ่นะครับ ตัวนี้น่าจะมี3ขีดได้นะฮะกัดแบบวันนี้บอกเลยนะปลากัดโคตรแบบคือจับจุดถ่ายกันเหนื่อยนะครับพอถ่ายปลาแล้วมันไม่กัดเหงคือถ่ายกันจนแบบกล้องนี่แบบร้อนแล้วนะแล้วพอมากัดตอนที่เราไม่ตั้งใจตายวันนี้เหมือนกันแกล้งกันเลยนะปลาเนี่ยดูครับช้อนยางดีกัดเป็นติดอสาาเปิดเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์่ครับ ตัวกันยัยบ้าไปเลยโอไม่ถ่ายแล้วมันกัดดีจริงๆปลาเนี่ยตอนแรกนะถ่ายมานานแล้วแล้วก็เดินทีเดินตีเรื่อยๆบอกเดีๆๆอพอหอ,อนเดี๋ยวค่อยถ่ายอีกเพราะว่ากล้องมันเริ่มร้อนแล้วนะฮะก็เลยนะพอเดินทีแบบไม่ถ่ายมันกัดเฉยเลยอะ่ะงงมากคือปลาตัวนี้ไม่ค่อยวุ่นเท่าไหร่นะครับ ช่อนยางวีดีไม่มีหลุดถ้าหลุดถือว่าดวงดีครับช่อนนี้ย่างเงี้ยไม่ค่อยว้วนนะตัวนี้โอ้โหหอยเยอะมากเลยเด็ดปวดหอยเลยเยอะหึงมาเยอะมากเลยตัวนี้เย,ยอะมากเลยอ่ะมันเกาะอ,อยู่ที่ปา่าเยอะจริงๆอ่ะดูครับเนี่ยช่อนยางวีดเอนะฮะ เห็นไหมกัดเป็นติดองศา,าเบ็ดเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้น่าจะมีเป็ดแปดข้าวขีดได้นะเพราะว่ามันไม่ว้่นนะปกติปลาที่นี่ว้่นมากนะตัวนี้ไม่ว้่นนะครับโอเคนะฝากด้วยครับชอนยางดีเจดุกมาด้วยคันเอเกียไทยเทเนียม X4 เวทสิบสองยี่สิบมาความยาวเจ็ดฟุตนะฮะโอเคครับ